สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม เเดี๋ยววันนี้เราจะพาเจ้า Forza สามห้าศูนย์ไปล้างรถนะครับผมดูสภาพรถ คลักเลย ก็หลังจากที่ไปลุยทริปมานะครับ นี่ คลักเลย แล้วก็เดี๋ยวจะไปให้ศูนย์เขาซ่อมตรงนี้ให้หน่อยนะครับผมเนี่ย ที่ไปชนมา ครับผม เดี๋ยวเราไปที่ศูนย์กันเลย ส่วนข้อนี้ ส่วนเจ้าคันเล็กคันใหญ่ พี่ใหญ่ของเราจอดไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้ล้างเลย ดูดิ คักเลย เฮ้ย ก็เดี๋ยวจะไปล้าง ที่ล้างรถแถวๆนี้นะครับผม ใกล้ๆก็เดี๋ยวเราจะไปที่ศูนย์ก่อน เออ อ้าวเจ้าแมวเหมียว เป็นร้านล้างรถแบบว่าหยอดตู้นะครับแล้วก็ล้างเอง เปิดอุปกรณ์เราไม่ต้องเตรียมอะไรไปเลย ทางร้านเขามีให้หมดนะครับผม เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไป ไปที่ศูนย์รถก่อนนะครับ ไปทำรถก่อน ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะจะไปเบิกตัว เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะที่มันเป็นหมุดอะ ล็อกชุดสีอะ ไป เออเป็นศูนย์ของ ฮอน นัดพบบางใหญ่นะครับผม ศูนย์ฮอนด้านะครับ สาขาเตาปูน ถึงแล้วครับผม อึบอึบ โอเคครับผมว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปติดต่อ ประสานงานก่อนนะครับว่าจะให้เขาทำ โอเคครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไป ล้างรถก่อนดีกว่านะครับแล้วเราก็จะค่อยค่อยมาทำ เพราะว่าช่างเขาติดกินข้าวอยู่นะครับก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวเราไปล้างรถ เสร็จก็น่าจะทันพอดีครับผม เพื่อจะได้ไม่ต้องเป็นการเสียเวลานะระหว่างรอ เพราะว่ามันต้องรื้อรื้อข้างล่างหมดเลยนะครับ เพื่อที่ว่าประกอบเข้าไปใหม่เพราะว่าถ้าเอาเอาหมุดยัดเข้าไปอ่ะมันก็ไม่สนิทอยู่ดีครับผมช่างบอกว่า ต้อง รื้อข้างล่าง โอ้แดดก็ร้อนร้อน อืม เอายังไงครับเนี่ย หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ มีหมวกกันน็อกแต่เอาหมวกกันน็อกมาถือผมก็งง ก็ยังไม่รู้นะครับผมว่าจะโดนค่าซ่อมรถกี่บาทนะครับก็โดนหมุดตัวเล็กๆชิ้นเดียวนะครับ ห้าสิบบาทโอ้พระเจ้า เดี๋ยวตังค์จะปลิว มีอยู่ร้อยสองร้อย เราก็ใกล้จะถึงที่ล้างรถแล้วครับผม เป็นที่เขาเรียกกันว่าตลาดเขมา เป็นแบบล้างรถแบบหยอดตู้ ชึบ ก็ขับตรงเข้ามาในซอยนะครับผมประมาณ เจ็ดร้อยเมตรเจ็ดร้อยเมตรน่าจะได้น่าจะได้นะครับ ตรงเข้าไป ไม่รู้ว่ารถเยอะหรือเปล่า อืมคอนโดเขมาแมนชั่นแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเข้าไป ใช่ไหม โอ้ใช่ใช่ <coughs> โอเคนะครับก็ถึงร้านแล้วนะครับ ลองรถสิบบาทอ้าวทำไม เขาปิดเหรอ อ๋อ ปิด เอ้า เอาไม่ปิด อ๋อไม่ปิดเหรอสรุป ปิดไหมเอาไม่ปิดนะครับ สรุปปิดหรือไม่ปิดเนี่ย ชุบชุบ ถึงแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรา ทำการล้างรถก่อนนะครับผม โอเคนะครับผมเราก็ล้างรถเสร็จแล้วนะครับผม นี่ ดูสภาพเป็นไง ใหม่กิฟ ก็ ล้างได้เท่านี้แหละ ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับไป ลงน้ำยา ดูรอบๆนี่ นี่ถ้าใคร ไม่เคยล้างนะครับหรือล้างไม่เป็นนะครับก็ ง่ายๆนะหยอดเหรียญ กดน้ำ ฉีดน้ำให้ทั่วรถ แล้วกดโฟมฉีดโฟม แล้วก็ หยุด แล้วก็ล้างมือเปล่านะครับนี่อุปกรณ์เขาก็มี พวกฟองน้ำผ้าเช็ดรถ กระป๋องนะครับผมก็ล้างง่ายๆนะไม่ยากนะ ลองมาล้างเองกันได้นะ โอ้ย ก็เล่น เออ เหงื่อท่วมเหมือนกันนะ ไป เดี๋ยวเราไป ที่ศูนย์ต่อนะครับผมเพื่อไปห้า จะให้ช่างเขา ใส่ข้างล่างให้ โอเคนะครับผมก็ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะถึงศูนย์ Honda แล้วนะครับผมที่เราจะมาทำรถกันนะ อยู่ตรงไหน เดี๋ยวต้องไปกับรถก่อน โอเคครับผมตอนนี้ก็ช่างก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เอ้ยเห็นไหมเนี่ย ชุบ นี่นะครับเอ้ยเป็นไง เก็บ โอเคนะครับสนิทแล้ว นี่นะครับผมนัดพบ Honda บางนัดพบบางใหญ่นะครับผมสาขาเตาปูนนะครับ โอ้ย เอ่อทั้งหมดนะครับผมที่มาซ่อมนี่นะครับ ทั้งหมดผมโดนไปนะครับ ห้าสิบบาทครับผม ก็เสียเฉพาะแค่ค่าหมุด ตัวเดียวนะครับ ส่วนค่าแรง ฟรีนะครับผมหรือว่าไม่รู้ว่าอยู่ในช่วงประกันหรือเปล่า ก็ช่างเขาก็รื้อช่วงล่างมาหมดเลยนะ รื้อมาแล้วก็ใส่หมุด แล้วก็ตอบให้สนิทนะครับผม ก็ เร็วนะครับผมไม่ถึง สิบนาทีเลยนะเสร็จแล้วแป๊บเดียวเอง ชึบ เออผมก็มาออกรถที่นี่นะครับ ศูนย์ Honda นัดพบบางใหญ่นะครับสาขาเตาปูน ออกรถง่ายนะ โอเคครับผมก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเรานะครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ